อยู
อยู่เพื่อกินนะครับ
่เพื่อกินค่ะ โอ้
อืมคำใหญ่ๆเนี่ย
เอาใหญ่
อืม อร่อยมาก
ปาก
ครั้งแรกที่ไม่เคยกินนะ
ครั้งแรกของพี่นายเหมือนกัน สวัสดีค่ะ เย้
สวัสดีครับ มาอยู่กับรายการ
อยู
อยู่เพื่อกินนะครับ
่เพื่อกินค่ะ เป็น อี พี ที่สี่
สี่แล้วนะครับ
สี่นะคะ คือตอนแรกที่บอกไปว่าแบบจะทำแบบปีละครั้งแต่ไม่ใช่ เป็น
เป็นสองปีครั้งครับ
สองปีครั้งนะคะ <laughs> คิดว่าอยากจะกินยำขนมจีน
ใช่
หนูเคยกินปะ
ยังยังยังแต่ว่าเคยเห็นแต่อยู่ในรูปในคลิป
วันนี้นะทุกคนขอเปลี่ยน location กันหน่อยนะคะ อาจจะได้ยินเสียงรถ หรือว่าเสียงตอกตะปู เสียงเลื่อยเหล็กที่ร้านนะคะ อยู่ที่ร้านครัวระเบียงไม้นะคะเป็น
ครัวระเบียงไม้
ใช่ เปลี่ยนบรรยากาศมาทำคลิปที่ร้านนี้นะคะ เริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูว่าเราควรที่จะมีอะไรบ้างกับการทำยำขนมจีนในวันนี้ สิ่งที่สำคัญอย่างแรกนะคะนั่นก็คือเป็นขนมจีนนั่นเองนะจ๊ะ ขนมจีนก็ซื้อมาจากที่ตลาดนะคะ อันนี้แค่ประมาณ สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็จะมีผักต่างๆ ก็จะเป็นผักชี มะนาวนะคะ ถั่วฝักยาวหอมเปรย์หรือเปล่า <laughs> ผักก็บ่ฮู้จักเลยอ่ำสลัดนะคะ มีพริก มีหอมแดงนะคะ มีผักต่างๆ ผักชีฝรั่งนะคะ เออ แล้วก็จะมีสิ่งที่เราจะเอามาใส่จริงก็แล้วแต่ว่าใครชอบอะไรเลยนะคะนัตตี้ก็จะเลือกเป็นกุ้ง เป็นหมูยอ เป็นปลาหมึกนะคะ แล้วก็เป็นไข่ต้มนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็เครื่องปรุงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ จะเป็นปลาร้านะคะ จริงๆ ถ้าใครที่แบบว่าไม่มีปลาร้าแบบสำเร็จรูปอะไรเงี้ย เราก็ไปซื้อปลาร้าแล้วก็เอามาต้มก็ได้นะคะ ส่วนปลาร้าเนี่ยจะเป็นปลาร้าของแบรนด์เป็นลาวนะคะ ส่งมาให้นัตตี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เห็นปลาร้าแล้วนึกถึงเลยว่าจะทำเมนูอะไรดีที่เป็นปลาร้านะ แล้วก็เลยเลือกปลาร้าของแบรนด์เป็นลาวมานะคะ มีสามอย่างยังไม่รู้ว่าจะใช้อะไรดีเดี๋ยวขอชิมก่อนเด้อ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บ พริกผงนะคะ น้ำปลานะจ๊ะ วิธีการทำก็คือง่ายมากๆเลย ก็คือเอาทุกอย่างมาโคเลใส่กันนะคะ โคเลก็คือการคน คนคนปลาร้าเนี่ยเรามีสามอย่างที่นัตตี้โชว์ให้ดูเมื่อกี้นะคะ เป็นน้ำยำปลาร้า ตัวนี้จะเป็นปลาร้าที่เขาบอกว่าเป็นเมนูขายดีของร้านเป็นลาวนะคะ แล้วก็จะมีอะไรนี่
อันนี้เป็นน้ำตำ
น้ำตำหลวงพระบาง น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จ น่าจะเป็นตัวนี้ไหม ชิมไหม
ชิมชิมชิมต้องเขย่าก่อน
เขย่าแล้วก็ยกดื่มได้เลยนะคะ น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จ
ดมกลิ่น
อืม น่าจะใช่นะได้นะ
อืม เหมือนเหมือนใส่กับส้มตำ
อืม อืม อร่อย น่าจะเป็นตัวนั้นแหละ
อืม
ใช่เลยนะ โอเค เราจะปรุงเป็นน้ำยำก่อนนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปใน
โถแก้วที่เราเตรียมมาไว้นะครับ
โถแก้วนะคะใส่เลยนะคะ
เราต้องกะไหมประมาณประมาณเท่าไหร่ใส่ไปใส่ไปก่อน
ไม่รู้ ก็คือมันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ขนมจีนมากน้อยแค่ไหนใช่ไหม
ลองมันจะเค็มนะ
จะเค็ม
ต่อไปนะครับก็จะเป็น
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
ปี๊บ หนูใส่ นี่ก็
น้ำตาลปี๊บ
ดูสูตรใน Google นะ เพราะว่านัตตี้ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ
เออ ไม่หรอกหนึ่งช้อนก่อนนะครับ ใส่ไปทีละนิดก่อนประมาณเท่านี้นี่เลย ก็คนให้มันละลายทั่วไปกับปลาร้า
โอ้ย มันหอมมากเลย
ติดเท่านี้กินได้เลยนี่เอาใส่ขนมจีนกินได้เลย
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
หอมอีหลีเด้อเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าอยากสิแบบว่าเว้าภาษาอีสานเบิด เบิดคลิปเด้ แต่ว่าก็ ขานใส่ซอส
<laughs>
แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลมันละลายแป๊บเดียวน้ำตาลละลาย น้ำลายแตกนะนะคะ อันนี้ก็คือเราทำกินเองนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือนะจ๊ะ
มะนาวเราจะใส่ประมาณลูกหนึ่ง
มันต้องแบบว่า
เปรี้ยว
เปรี้ยวเค็มเผ็ด
เผ็ด
หวานนัวทุกอย่างนัว
อืมอืม
แล้วก็น้ำปลานะคะ
หนึ่งเพราะว่าปลาร้ามัน
เพราะว่าปลาร้ามันอันนี้เนาะ
มันก็เค็มละ
นิดเดียวพอพริกขี้หนูซอยพริกขี้หนูนะคะ เรามีพริกพริกอะไรก็ได้นะคะ ก็ซอย ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ หั่นพริกไป
เอาที่จริงให้น้องทำเองนี่ใส่พริกแค่
เหมือนกัน
แค่ครึ่งลูก <laughs> เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบกินเผ็ด
อืม ลูกว่าโอเคแล้วนะ แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอดูก่อน อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่คืออร่อย
ได้อยู่
ได้อยู่คือ
แปลว่า
ได้ ใส่พริกลงไป
มันเหมือนมันมันยังไม่หวานหรือเปล่า
ใส่
มันต้องใส่พริกผงลงไปด้วยพริกป่น
พริก ป่น พริกขี้หนูซอย พริกป่น
ใส่ประมาณ
เยอะไหม
เยอะไป
มันเยอะไปเนอะ เราได้กินเนี่ยเออ
<laughs>
คือพริกป่นถ้าเผื่อว่าชอบ ใครชอบเนี่ยค่อยใส่โรยหน้าทีหลังก็ได้นะคะ อันนี้เราใส่ให้มัน
โอ้เอาลงข้างล่าง
ให้มันมีสีสันเนาะ เอาน้ำตาลปี๊บอีกไหม
อีกหน่อย
น้ำตาลปี๊บอีกอยู่
น้ำตาลปี๊บอีกหน่อย
อีกหน่อย
ฮะ
น้อยเกิน
<laughs>
<laughs> กินเองเนาะ
ไหนบอกว่าอยากแซ่บแซ่บ
อืมใส่น้ำตาลปี๊บอีกนะครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ๋อ ง่ายมากนะคะทุกคน แค่แบบว่ามีอุปกรณ์ให้มันครบนะคะ
ก็มา
อืม
จับหยุมใส่กันเลย
หยุมใส่
<laughs>
โคเลใส่กันนะคะ หอมแดงค่ะ
ซอยบาง
ไม่บางเท่าไหร่ เป็นเมนูที่ ที่แบบไม่เคยกินแต่ว่าเห็นคนโพสต์ลง Facebook ที่ไรแล้วก็น้ำลายแตก
ๆน้ำลายแตก
คือนัตตี้เป็นคนชอบกินเอ่อข้าวปุ้นน้ำซั่วนะเออน้ำน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
จะชอบน้ำปลาร้ามาก เอ้ย เซ่เอ้ย เราใช้เวลาว่าง ที่ช่วงร้านไม่มีคนนะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวอีก อีกสักนิดนึงแดดร่มลมตกนี่คือลูกค้ามาเยอะมาก
คนมา มาแล้วแบบมามาพร้อมกันเลย
มาพร้อมกันเลย อืมจะแซ่บเอาอีกบ่
หอม บางชิ้น
บางชิ้น
บาง บางชิ้นก็ไม่บาง
อี พี หน้าอยากให้ทำอะไรก็บอกได้นะคะ
<laughs> ใช่
มีเวลาคิดอีกเยอะเพราะว่าเราจะทำอีกสองปี
สองปีเจอกัน
ขนมจีนนะคะที่ซื้อมาจากตลาด ขนมจีนตายายเหนียวหนุ่มสะอาดสดใหม่ทุกวัน ชิมไหม
ชิม
เส้นหน้าอร่อยมาก
เส้นแบบน่าอร่อยมากนะคะทุกคน นี่ เราจะใส่กี่จับ
ค่อยๆใส่ลงไปเนาะแล้วก็คน
อุ้ย แล้วก็โคเลย
ไม่เป็นไรใส่ไปเลย อ๋อ
ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เป็นเครื่องเป็นกุ้ง
ใส่ลงไปเลย
โอ้
หมดเลยเหรอ
เหลือเหลือเหลือไว้ไว้ตกแต่ง
เอาไว้เอาไว้วางเอาไว้วางด้วย แล้วก็หมูยอ
ใช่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 
แล้วก็ปลาหมึก
ปลาหมึกนะครับ
ตก ต่อไปก็จะเป็นคิวผักนะคะ ผักก็จะเป็น
เอ่อถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว หั่นลูกเต๋า อะไรวะ
มันคือเอ่อหอม
ชี
เออ
เปรย์
ฝรั่ง
เออผักชีฝรั่ง
หอมเปรย์หรือเปล่าแม่
ผักชีลาวใช่
หอมเปร
หอมเปรย์
ย์ใช่ใช่หอมเปรย์
ใส่ลงไปนุ่งซาวขึ้นลูกซาวขึ้น
เออ
เออนั่นแหละนั่นแหละวิธีนะ
อันนี้คือผักชีลาว
น้ำลายน้ำลายไหล
ลายหงมากเลย
นี่ดูใกล้ๆครับ อืม
แล้วก็ผักช
น้องลองีชิมดู
อืม อืมที่นี่
ชิมอีก
<laughs> อร่อยอร่อย
นัวไหม
ปอกไข่ก่อนนะคะ ไข่เราเป็นยางมะตูมเกินไป ก็จัดผักนะคะ
ใส่ปลาร้าอีกนิดนึง
เอาอีกวะ
นิดนึงนิดนึง
อ่ะ ปรุงเลย เชื่อใจเนาะ จริงๆยำขนมจีนมันต้องรสแบบเด็ด ก็ตักใส่จาน อืม
เทๆใส่ไป
มาก แบบใหญ่ อุ้ย กี่บาทนี่จานนี้นี่ ถาดนี้นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับยำขนมจีน เย้ มาเริ่มกินกันเลยดีกว่านะคะนุชิมแล้วนุบอกว่า
เสร็จแล้ว อร่อยมาก
แซ่บมากแต่นัตตี้ยังไม่ได้กินนะคะ จะลองคำใหญ่ๆ จักบาทเบิ่งนะ อืม อืม นี่เป็นผัก อร่อย ทักทายกล้อง
ครับ อืม
ไม่เห็นไม่เห็นหน้า เข้ามานั่งเลย
<laughs>
นั่งนั่งลองชิมดู
หน้าตาน่าอร่อย เยี่ยมครับ เยี่ยม อ่ะไหน ลองชิมดู
เลย
โอ้ ต้อง เทคนิคการทานยำต้องทั้งทานคำใหญ่
เห็นไหม
เทคนิคด้วย
ๆอ่า มีเทคนิคด้วย อือหือ
ก็มีช่อง YouTube แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างเลยนะคะ
อืม
โอ้
อืม
เส้น
อืม
เป็นยังไงครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคแล้ว
ไงถือว่าแบบ
อ่า อืมคือว่าอืม
มัน กลมกล่อมไหมหรือว่า
มัน มันจะกลมกล่อม แล้วก็มันกลิ่นขนมจีนเนี่ย โอ้โห
แล้วปลาร้าเป็นไง
อันนั้นไข่ลาวาแล้วน่ะ
ใครใครค่ะ
อืม
แล้วปลาร้าเป็นไง
ไข่ไหม
มันก็กลิ่นอ่อนๆนะ
เออตวงคือกลิ่น
ถ้ากินแรงๆเนี่ยจะเป็น
คือตวง
แรง
เอ่อตวงหนึ่ง
อ่าคือตวง
ตวงคือกลิ่นแรงอ๋อ
จะกินแรงเออ อืม
ต้องลองให้แม่มาชิมดู
อืม
แม่ลองชิมดูถือกล้องให้
เอออร่อยอร่อย อืมดูนะครับ อืม อืม หมดก่อนนะ อืม คำใหญ่ๆเนี่ย
เอ้าแย่งเส้น
อืม
อืม อืมเพิ่งเคยกิน
เป็น
ดีไหม
อืม
ยังไงแม่
ดี อืม พูดอร่อย
ทำขาย ขาดเลย
อืม
อ่ะ
มาแม่มาหิวแล้วเห็นพ่อกินแล้ว อยากกิน
คนทำไม
หมูยอไข่เส้นขนมจีนและผักนานาชนิด โอเคนะคะ ทุกคนนะนี่ก็คือยำขนมจีนนะคะ ต้องปิดคลิปก่อนที่จะไม่ได้ปิดคลิปเพราะมันโหนั่งกิน
ใช่
จะแบบว่าหมดปาก
อร่อยมากครั้งแรกที่เคยกินนะ
ครั้งแรกของพี่นายเหมือนกันสำหรับใครที่จะทำตามนะคะ ก็ไปทำตามกันได้เลยคือง่ายมากๆนะคะเอ่อ
ใช่ แค่ใส่ปลาร้า
วัตถุดิบอะไรต่างๆ ก็คือแบบหาได้ทั่วไปตามตลาดบ้านเราเลยนะคะ ใครชอบ อย่างเช่นถ้าใครชอบแซลมอน หรือชอบเนื้ออะไรต่างๆ
เอามาใส่รวมกันได้เลยนะครับ
เอามาใส่ ใช่ใช่คือแล้วแต่เลยนะคะ ก็เป็นเมนูที่ทำง่าย แล้วก็เป็นเมนูที่แบบว่าแซ่บมาก ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลย อาจจะมีแบบได้ทำอาจจะได้ทำกินอีกในครั้งต่อๆไปนะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะ ถ้าเผื่อว่ายอดวิวยอดไลค์อยู่เพื่อกิน อี พี นี้เยอะเนี่ย อี พี ต่อมาจะมาเร็วขึ้นนะคะ ทุกๆคนค่ะนะที่สัญญาเลยจริงๆนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ ก็รอดูนะครับ
ทุกคน สวัสดีค่ะ โอเคคุณตา แล้ว เอาบอกเอาบอก